สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูนะครับทุเรียนนะครับ ในลักษณะของนะครับที่เราแต่งกิ่งนะครับ ทีนี้ กิ่งมันตรงกันนะครับ มันตรงกัน แต่เราอยากเอาไว้ทั้งสองกิ่งนะครับ เนื่องจากกิ่งมันสวยอยู่นะครับ มาดูนะครับ เราก็ทำการดัดกิ่งนะครับมานะครับ เพื่อให้กิ่งมันไม่ตรงกันนะครับ นี่นะครับ คือกิ่งสองกิ่งนี้จะตรงกันพอดีไหมครับนี่นี่ กิ่งนี้นะครับนี่นี่กิ่งนี้กับกิ่งนู้นนะครับ จะตรงกันพอดีไหมครับ เราก็ทำการดัดโดยใช้เชือกนะครับ เชือกฟางนะครับ มัดอย่างนี้นะครับมัดแล้วดึงออกให้มันโค้งออกอย่างนี้นะครับ ทีนี้กิ่งก็จะไม่ตรงอะไรไหมครับนี่มันจะเลี้ยวออกไหมครับนี่ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดัดโค้งออกมานะครับนี่ เพื่อให้กิ่งมันไม่ตรงกันนะครับ กิ่งมันสวยทั้งทั้งคู่นะครับ กิ่งนี้ก็สวยนะครับ กิ่งนี้ก็สวยนะครับ ก็เลยต้องการจะเอาไว้นะครับ ก็เลยดัดออกมานะครับ ให้เป็นอย่างนี้นะครับ ดึงออกมา ดึงกิ่งนี้โค้งมาฝั่งนี้นะครับ ทีนี้กิ่งเขาก็จะไม่ตรงกันไหมครับดูนะครับ มันก็จะเลี้ยวออก เห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะโค้งออกนะครับ ดูโคนนะครับ เห็นไหมตรงกันนะครับ แล้วก็ดึงปลายเอากิ่งออกมานะครับ นี่คือการ นะครับ ดัดกิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เขาตรงกันนะครับ คือกิ่งมันสวยทั้งคู่นะครับ มีแต่กิ่งใหญ่ๆนะครับ ที่เราเอาไว้เนี่ยครับนะครับ กิ่งนี้ก็สวย กิ่งนี้ก็สวยครับเห็นไหมครับ ก็เลยต้องการจะเอาไว้นะครับ ก็เลยดัดกิ่งนะครับ ดัดกิ่งออกนะครับ ถ้ากิ่งมันตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้กิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้กิ่งสวยอยู่นะครับ ให้กิ่งสวยดีอยู่นะครับ นี่นะครับ กิ่งก็ยาว ออกมาสวยอยู่นะครับ แต่ละกิ่ง นะครับ กิ่งสวยอยู่นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับผม การดัด กิ่งทุเรียนนะครับ เราก็พลิกแพลงไปเรื่อยนะครับ มันเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ จากปัญหาที่เราเจอแล้วค่อยแก้ไปเรื่อยนะครับ มันก็จะ ผมก็ดัดอย่างนี้นะครับ ดัดจากกิ่งนี้นะครับ ดึงมาโค้งมาแล้วมามัดใส่กิ่งนี้ไว้ ให้มันเอียงออกไปนู่นนะครับ กิ่งก็จะโค้งไปนู่นนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ดัดกิ่งทุเรียนนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ